สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้เราจะกินแปะซะปลาทับทิม
โอเค
เมี่ยงปลา กิน นี่ผักสลัด noodle
อืม
salad and then noodle
อืม อืม
fish ใช้มือนี่แหละ
ใช่ไหม
This is not so much bowl.
อือหื อ
Don't be afraid.
อือหือ
First step. First step, take salad. And then noodle. Fish. Sauce. You can put how much you want, maybe spicy for you. โชคดีค่ะ
ตำตะรัม
คำใหญ่แท้
อืม
อร่อยไหม
อร่อยอืม
อันนั้นปลาฝรั่งสลัดเนาะ
สลัดเออ
Spicy
อืม
หรือ
Gut. Fisch.
คำใหญ่ๆเลย
จะมีอะไร
อืม
อะไรนะ
This skin smooth, you can eat, no problem.
อือหือ
ฝรั่งเขาไม่กินหนังปลา เช็ดก่อนนายเล็บเชียร์ใช่ไหม
Áno.
อืม <coughs> Dum, da-da-da-dum. Bones.
ฝรั่ง fish ฝรั่ง
ฝรั่ง fish.
อืม สุดยอดเลยว่ะ
ใช่ครับ
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
เออ ไปกินอึ่งไหม
ไปกินอะไร
อึ่ง
อืมอะไรนะ
อึ่ง uh, in Thailand will have when have a rain this is like similar like fox
Fox. Fox or frogs?
frogs
Frogs.
but อึ่ง more fat
อืมปุ้มปุย
อือฮึ
ปุ้มปุย frog.
อือฮึ อร่อยมาก
อืม
ไปกินต้มอึ่งเนาะ
ต้มอึ่ง
บนเนาะ
Bone, bones, yes.
เขากินแต่ของทอดของมันเนาะฝรั่งพอมาพากินอะไรแบบนี้เขาก็ชอบ
อืม
ฝรั่งก็เลย oily and what kind of food cheese
Chicken in jacket.
อือฮึ ไก่ชุบแป้งทอดอย่างเงี้ย
Tang.
<laughs>
หนึ่งสองสาม อืม
Then this is spicy.
Mhm.
When we eat spicy, then when eat radish, we got more spicy.
Mhm. Fish.
Turn around. You, not fish. Ah, fish.
Poczekaj, to to?
Mm-hmm. For me, this menu cannot eat alone because not so enjoy.
Ah.
ปลาทับทิมอันเนี้ย เผ็ดเผ็ด You think another family they cook like this?
In Thailand, yes.
Really?
ฝรั่ง อืม
ฝรั่งกินปลาก็กินกับมันฝรั่งใช่ไหม
ใช่ครับ
กินง่ายง่ายพากินอะไรก็กิน แต่ก่อนกินยากได้เห็นอาหารเราก็กลัวเผ็ดกลัวนู่นนี่นั่น พอได้กินแล้วก็ติดใจ ยิ่งข้าวมะลินะ ข้าวหอมมะลิอ่ะพอได้กิน แทบจะไม่กินขนมปังเลยฝรั่งอ่ะ Hmm? When you eat Thai jasmine rice, you forgot bread.
Continue.
เผ็ดไปกินน้ำแล้วบอกกินต่อ เขาเผ็ดเขาไปกินน้ำ กลับมามากินต่อ
Mm.
No bone.
Hard to stop.
เออ <laughs> yes กินแล้วก็หยุดยาก <laughs> เป็น <laughs> แต่คนไทยกับเผ็ดดอกฝรั่ง กินโลด
อิ่ม
กินกับบอเบิดกินไม่หมดเลย ตอนแรกนึกว่าจะไม่อิ่ม เตรียมปลาฝรั่งอีกสองตัว ทั้งเส้นทั้งสลัดเนาะ ทั้งปลา อิ่ม ฝรั่งไม่กินหัวปลาเด้อ
ไม่กิน
<laughs> พอเขาเห็นเรากินตอนแรกว่า เอ้ย ทำไมเธอกินแปลกจังเลย <laughs> ของแสบตัวนี้ อร่อยจะตายอันเนี้ย <laughs> มึงหนามันนะ มึงหนาฝรั่ง เห็นเขากินหัวปลา เขาว่าเขากินแปลก <laughs> ค่ะ ขอบคุณที่มารับชมพวกเราสองคนนะคะ ก็พาฝรั่งกินง่ายๆ อยู่ง่ายๆนี่แหละค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์
กดติดตาม Vanda Minivan.
อือฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย